คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาอัปเดทปลาดุกจ้ะ ปลาดุกรัสเซียพี่น้องปลาดุกยักษ์อันเดียวกัน อายุมันได้เดือนหนึ่งแล้วนี่ ตัวใหญ่ก็ ใหญ่ขึ้นไวอยู่นี่พี่น้องตัวใหญ่กว่าหมู่ พอกินแล้วจ้ะ ถ่ายน้ำให้ก็บ่ยาก พอยังใส่แล้วปลดลงทางนั้นปลายหนึ่งพี่น้องน้ำก็ไหลออกเลย ก็มัดไว้คืน เปิดน้ำใหม่ใส่ บ่ต้องถ่ายออกเบิดจนหลอนเด้อจ้ะเวลาถ่ายนำ้ปลาดุก โอ้ย
210ตัว บ่เห็นตายจักตัวเลย
ตัวนี้เอา พันธุ์ปลามาจาก ร้านไพบูลย์ฟาร์มพี่น้องอยู่บ้านห้วยคุ้ม ตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลจ้ะ210 โตเป็นเงิน300ได้เนาะ300 บาทบ่อละ300พี่น้อง300เงิน บ่อลงใหม่ที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมื้อนั้นก็300 บาทคือกัน
300 บาทแต่ว่าตัวนี้น้อยกว่า ตัวนี้ได้250ตัว
จ้ะ อีกประมาณเดือนหนึ่งก็ได้กินแล้วพี่น้อง ได้กินได้ขายแล้ว มันใหญ่ไว้ปลาดุกยักษ์ปลาดุกรัสเซียนี่ เอามาบ่อนั้นกับปลาดุกยักษ์คือกันเนาะ ขอบคุณพี่น้องเฮาที่คอมเมนต์มาบอกจ้ะว่า ยักษ์กับรัสเซียมันอันเดียวกันเด้อเพิ่นว่า ให้อาหารมื้อจักเทื่อนี่เพิ่นใส่นี่เดียวนี่
โอ้ย สองเที่ยเช้าแลง
สองเทื่อเช้าแลงจ้ะพี่น้อง
นี่ตัวมันสิหลอด
210 ตัว ใส่
นั่นกินอิ่มก็บ่ใหญ่เด้
โอ้ใหญ่แต่ท้องนี่บ่ ใหญ่แต่พุงลูกค้ามาบ่ เวลาพ่อขายข้อยก็สิลงเฟซพี่น้องว่ามีปลาดุกขาย ก็สิลูกค้าก็สิมาซื้อฮอดเรือนล่ะ ชาวบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ เฮาก็กินนำแหน่ขายนำพี่น้องเฮ็ดหยังถ้าบ่ขายนี่ มันสิเข้าเนื้อเฮา เพราะว่ามันกินหัวอาหาร210 โตนี่ ก็ใส่6 ตัวโล7 ตัวโลก็พอ ก็สิถูกตัวละ10 บาทพี่น้องเฮาจั่งขาย อายุประมาณ2 เดือนครึ่ง ถ้าอาหารแบบเกรดพรีเมียมก็2 เดือนเต็มเนาะพอยังใส่ก็ได้ขายแล้ว
ตัวนั้น
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่
ธรรมดามันต้องรุ่นนั่นแหละเด้ หรือว่านี่ที่รุ่นตัวนี้
เห็นบ่เนาะพี่น้องมันมีแสงแดด
ที่มันทาง
เดี๋ยวสิไปทางนั้นพอยังใส่คือจังลูกค้าเอิ้นทางหน้า ไปเบิ่งลูกค้านำนี่ พากันมาถ่ายคลิปทางหลังป้าหน้าบ้านไป ทางนี้เห็นกลัวอยู่ บ่อนี่ก็ซื้อตามเพจเด้อพี่น้อง Facebook พิมพ์หาโหลดว่ากระชังบกว่าซั่น มันสิขึ้นมาให้เฮาเบิ่งเองดอกจ้ะ เลือกเอาบัดนี้ราคามัน แล้วแต่ความสูงของผ้านี่พี่น้อง ผ้าดำๆนี่จ้ะขอบมันนี่ ความสูง30 เซนก็สิบ่แพงปานใด แต่ว่าเฮาอยากเลี้ยงหลายๆขึ้นเฮาก็สั่งแบบ50 เซนก็ได้ มันสิขังน้ำได้หลาย เฮาก็มาใส่หลักหลายๆเอาจ้ะสำหรับ ถ้าสิใส่น้ำหลายๆน้ำจังสิอยู่ มันจังสิบ่ อันนี้ลงนะพี่น้องบ่เหย่ลง ก็สิเปิดน้ำใส่เต็มพุ่นละจ้ะนี่ ใส่น้ำประปา นี่ถ่ายออกเบิ่งโตมันพี่น้องถ่ายน้ำออกเบิ่งโตมัน ว่ามันใหญ่เขินเสมอกันบ่ ถ่ายน้ำออก เกือบเบิดแต่ว่าบ่ให้เบิดเด้อจ้ะ อายุมันได้เดือนหนึ่งก็เลยพาพี่น้องเฮามาเบิ่ง ใหญ่ขึ้นอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะ ปล่อยลงกันน้อยๆนั่นล่ะ <laughs> ตัวหลอดถ้าเลี้ยงไปโดนๆมันก็ใหญ่ขึ้นเองมัน เพราะว่าเราจับตัวใหญ่ขึ้นกินมันก็กินอาหารได้เต็มที่
โอ้ยเอาลงแนวใดเลย
เอาหยังลง
กล้วย
กล้วยบ่ สิตัดกล้วยสุกนำพี่น้องกล้วยก็สุก เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งเราจังมาเบิ่งพี่น้อง มาจับ ขึ้นเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหาร ช่วงนี้เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ให้มีแหล่งอาหารไว้สำคัญที่สุดพี่น้อง อยู่อำเภอเดชอุดมมีร้านขายปลาหลายเด้อพี่น้องเราไปเลือกซื้อได้ ปลาเข็งปลานิ่นปลาไหนปลาตะเพียนมีทุกปลาจ้ะ เดี๋ยวสิแปะเบอร์โทรฟาร์มปลาไว้ให้นำใต้คลิป พี่น้องเพิ่นมาสนอยู่ใต้อันนี้ เบิ่งปลาเบิ่งกบกับเพื่อนๆล่ะพี่น้อง กะเดือนหนึ่งเฮาจังถ่ายออกเบิดเทื่อนึงพี่น้อง ถ่ายออกให้มันเหลือน้ำน้อยๆนอกจากนั้นถ้า นั้นเฮาก็เปิดให้มันหล่นออกเอานะจ๊ะ น้ำมันจังบ่เน่าปลาก็สิใหญ่ไว ถ้าบ่อกระชังบกแบบนี้ ถ้าเลี้ยงในบ่อดินคือแบบเก่าบ่อผาขุดบ่อดินลงไปนั่นก็คือเอาเครื่องสูบน้ำน้อยๆไดโว่น้อยๆพี่น้อง จุ่มเลยจ้ะ ผักตบชวาใส่ให้นำบ่ได้เพิ่น ส้นเพิ่นแหบ กลางเว็นมามันแดดร้อน เดี๋ยวไปตัดกล้วยต่อเพิ่นใส่เตรียมอุปกรณ์แล้วหรอบ่ กล้วยก็สุกคาเครือพี่น้อง
มาทัก
เดี๋ยวทวนขนาดบ่อก่อน เพราะว่าบางคนก็สิบ่ได้เบิ่งคลิปเก่าๆ ผ้าดำนี่30เซนเด้อจ้ะบ่อนี่ ความกว้างเท่าใดพ่อใหญ่ไส้
นี่ ถามทุกคลิปเลยตัว
<laughs> ถามทุกคลิปต้องทวนอ้าวอยากให้เว้าออกคลิปนี่ล่ะข่อยหลง <laughs> บ่แม่นหยังดอกข่อยหลง
เมตร50คูณ2
เมตร50คูณ2เมตรพี่น้อง
เมตรครึ่งคูณ2เมตร
ไปยืนทางใดเนาะจักสิเห็นบัดนี้ กบเบิ่งดูเลยล่ะพี่น้องเมื่อคืนมันก็ฮ้องกวนข่อยเบิดคืนเอาโลด กล้วยหอมทอง หอมทองปทุม เครือบักใหญ่พี่น้องนะ จนสุกคาเครือจังได้ตัด บ่ได้เฮ็ดเพื่อการขายดอกเฮ็ดไว้กินเหลือกินก็ได้ขาย ขายเทื่อละหวีสองหวี เหลือหันก็กินแจกพี่แจกน้องนำจ้ะ ใส่เชือกมัดพี่น้องเพราะว่ามันเครือใหญ่ค่อยๆเอาลงมา
ดูละ
ทางใต้ก็เป็นบ่อกบทางเทิงก็มีกล้วย
โอ้ โหหอดดี
มีหอนห้างนกบาดนี่ ไปหอยไว้ทางหนาเลยบ่ กินบ่ได้ดอกตัวสุกแล้ว เน่า ได้กล้วยไปกินน้ำเครือนึงพี่น้อง กล้วยหอมทอง
ตัดต้นนี้ลงกัน
โอ้ยมีเหล็กน้ำตัวนี้
ตัดต้นลง
เหล็กยังเบิ่งเอาเองเด้อจ้ะพี่น้องเพื่อไผพี่โศก มื้ออื่นเหล็กออก นี่ <laughs> เอาเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งปลาอีกก่อนทางนั้น น้ำพอแล้วบ่ พญาไสเราสิตัด
เบิ่งกล้องนี่เด้อมีลูกค้า
พญาไสเราเปิดกล่องไว้บ่มีดอก มื้อแลงสิเฮ็ดเมนูต้มกบบ่จัก บ่มีกับข้าวเลย บ่แม่นบ่มีดอกพี่น้อง <laughs> ของเต็มตู้อยู่หักบ่อยากหมู หมูก็บ่อยาก หลายล่ะ ถ้าถ่ายน้ำออกเบิดเพิ่นสิบ่ค่อยกินอาหารพี่น้องให้มีน้ำเก่าอยู่นำ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะ อีกเดือนหนึ่งก็ได้กินดอกจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่หวัดดีค่ะ